งานไม่มีอะไรไม่มีช่วงนี้ค่ะก็คือเราก็เลยไม่สามารถที่จะผ่อนชำระได้แล้วแล้วเขาบอกว่าจะฟ้องอะค่ะก็เลยว่าจะ
จำนวนจำนวนจำนวนเยอะไหมครับจำนวนหนี้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะค่ะไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสน
ค่ะ
เคยคุยกับสถาบันการเงินนี้หรือยังครับ
อ่าเคยคุยเขาว่าถ้าเราจะเขาเรียกอะไรนะเหมือนทำสัญญาใหม่ลดหย่อนอะไรอย่างนี้ได้ไหมเขาบอกว่าคุณต้องไปชำระที่ค้างทั้งหมดก่อนที่เราค้างดอกเขาอะค่ะ
ครับ แล้วดอกเบี้ยเยอะไหมครับ
ประมาณสี่ห้าหมื่นอะค่ะ
แล้วคิดว่าเราจะมีทางที่เราจะหาเงินมาจ่ายหนี้ตรงนี้ได้ได้เมื่อไหร่ฮะ
อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจค่ะพี่เพราะตอนนี้ก็ยังติดปัญหาอยู่เลยอะค่ะ
คือกรณีที่เราผ่อนไม่ไหวเนี่ยทางเลือกแรกๆส่วนใหญ่ก็คือต้องไปติดต่อสถาบันการเงินนะครับก็เล่าปัญหาให้ฟังว่าอย่างเงี้ยเราผ่อนไม่ไหวที่ผ่านมาห้าเดือนเนี่ยเราจะขอประนอมหนี้หรือมาปรับโครงสร้างหนี้หรือขอลดเงินต้นบางส่วนหรือว่าขอลดดอกเบี้ยที่ค้างนะครับแล้วคุยกันแล้วก็จัดจัดเขาเรียกจัดจำนวนงวดในการผ่อนใหม่ก็คือ
ค่ะ
จำนวนผ่อนน้อยลงแล้วก็ให้ยาวขึ้นนะครับแต่กรณีที่ยังไม่ได้งานทำเนี่ยมันคือไม่มีแหล่งรายได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินส่วนไหนไปจ่ายแม้ว่าจ่ายเล็กลงจ่ายยาวขึ้นก็อาจจะจ่ายไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้มันมันเป็นเรื่องที่เรื่องของรายได้ที่ต้องมาจ่ายหนี้นะครับเพราะถ้าเกิดไม่ไม่ดำเนินการเนี่ยสถาบันก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องผิดสัญญาสินเชื่อส่วนบุคคลที่ว่านี้
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะแล้วแล้วอ่าพอดีผ่อนรถด้วยจะหมดเนี่ยเราโอนได้ไหมคะมันเกี่ยวกันไหมคะ
ไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวกันครับเรื่องเช่าซื้อรถยนต์ก็เป็นเรื่องหนึ่งถ้าเราผ่อนชำระงวดครบตามสัญญา ผู้ให้เช่าซื้อเขาก็โอนกรรมสิทธิ์รถให้กับเรา
เขา ก็คือมันมันเป็นธนาคารเดียวกันนะคะแต่ว่าเขาจะไม่เอาไอ้ที่เราเป็นหนี้เขามาอ้างใช่ไหมคะ
เออมันคนละบัญชีกันนะครับนั่นบัญชีเช่าซื้อรถยนต์อันนี้บัญชีสินเชื่อส่วนบุคคล
อ๋อ
นะครับเมื่อเราผ่อนชำระตามสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ครบตามจำนวนที่ตกลง
อืมค่ะ
รายนี้ก็ต้องโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้กับเราเมื่อเราชำระครบ ส่วนในเรื่องสินเชื่อบุคคลเนี่ยก็เป็นเรื่องหนี้ที่เรายังไม่จ่ายก็ต้องมาคุยกันว่าจะจัดการยังไง นะครับ
ค่ะเคยเคยสอบถามเขาแล้วค่ะว่าเออพอดีว่าผ่อนชำระเยอะมันไม่ไหวจะขอเขาลดอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่ายังไงก็คือต้องชำระไอ้ที่ค้างมาก่อนทั้งหมดถึงจะมาคุยกันได้เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ต้องอธิบายว่าที่ค้างอยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้เอาเงินส่วนไหนมาจ่ายแต่ว่าเราอยากจะอยากจะชำระอยู่ดีแต่ว่าเราขอให้มันมีการยืดขยายระยะเวลาในการชำระหนี้ออกไปเช่นสองปีเป็นสามปีสามปีเป็นสี่ปีแล้วก็จำนวนเงินงวดเนี่ยก็อาจจะให้มันเล็กกว่าเดิมเช่นเคยต้องจ่ายเดือนละ
ค่ะ
ห้าพัน อาจจะขอจ่ายเดือนละ สองพัน สองพันห้าร้อย
อืมค่ะ
นะครับก็ต้องคุยแบบนั้นนะครับ
อืมค่ะ
ก็ต้องไปคุยใหม่ครับ อาจจะต้องเปลี่ยนคนคุย
ค่ะ
นะครับเพราะว่า
ต้องเปลี่ยนคนคุยเราแล้วเราต้องไปที่ธนาคารเองใช่ไหมคะ
ต้องไปที่ธนาคารเองครับนะครับก็ไปเล่าให้ฟังว่าจริงๆเรานี้เราเดือดร้อนอย่างไรนะครับ
เพราะว่าบางทีเอ่อเขาบอกว่า ค่ะบางทีเขาบอกว่าเนี่ยคุยกับทนายอยู่นะบางทีคุยกับพนักงานอยู่แล้วก็เลยยังไม่ไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
เราคุยกับใครกันแน่คะ
ที่ที่ผ่านมานี่คุยยังไงฮะโทรไปคุยหรือว่าไปพบเขาครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเขาติดต่อมาว่าเออคุณถึงเวลากำหนดชำระแล้วนะเนี่ยผมเป็นทนายทนายจากบริษัทนี้บริษัทนี้พอดีเป็นตัวแทนมาจากแบงค์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าถ้าคุยอย่างนี้ลำบากครับจะต้องจะต้องไปพบเขาดีกว่าครับ อ๋อแสดงว่าเขาอาจจะใช้วิธีการติดตามหนี้จาก outsource ผมว่าคุยอย่างเงี้ยมันก็คุยตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่ธนาคารมอบหมายให้กับผู้รับมอบอำนาจแหละคุยกับลูกค้าที่ผิดนัด
อืม ค่ะ เหมือนไม่ได้คุยโดยตรงมันคุยผ่าน
จริงๆคุยอย่างนี้ต้องไปพบกับกับ ผู้รับผิดชอบของสถาบันการเงินนั้นว่านี่เรามีปัญหาแบบนี้คือตอนนี้เราไม่มีงานทำนะครับจะขอ ชำระหนี้แต่ขอขยายเวลาหรือขอ เรียกว่ายืดหนี้ออกไปหน่อยหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปคุยโดยการไปพบเขาอะครับไม่ใช่โทรไปคุยถ้าโทรไปคุยนี่ลำบาก นะครับส่วนใหญ่เขาว่าตามหลักเกณฑ์ของเขาครับ
อืมค่ะส่วนมากจะมีแต่พนักงานโทรมาคุยอะค่ะ
อ๋อ
แนะนำให้ไปต่อธนาคารดีกว่า
อันนี้อันนี้เราไม่คุยกับเขาแต่เขาโทรมาตามหนี้เรานะครับการที่เราจะไปขอเขาเนี่ยเราต้องไปพบเขาแล้วก็ขอเจรจาเรื่องขอประนอมหนี้กันใหม่ อันนี้จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยเขาอาจจะลด ดอกเบี้ยค้างให้อาจจะลดเงินต้นให้และอาจจะมีการจัดงวดผ่อนให้เล็กลงแล้วก็ยืดให้มันยาวขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเขาโทรมาคุยแล้วเราคุยกับเขากลับเนี่ยมันไม่ใช่วิธีประนอมหนี้เขาก็โทรมาตามหนี้ปกติพอทางนี้ก็บอกว่าจ่ายไม่ได้จำนวนนั้นต้องมาเขาก็บอกว่างั้นเขาก็ดำเนินการฟ้องก็เป็นเรื่องปกติของเขาแต่ว่าอย่างนี้เนี่ยคุณต้องไปพบเขาอะครับที่สถาบันการเงินนั้น
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ๆนะครับไปคุยกับเขาไปขอความเป็นใจเขาแล้วก็คุยกับเขาว่าเนี่ยจะขอจัดสรรในการปรับโครงสร้างหนี้กันใหม่เพราะของเดิมไม่ไหวจริงๆนะครับ
ค่ะค่ะพี่ค่ะ
แต่ถ้าโทรไปคุยนี่จะไม่ work เลยครับ
ค่ะ
ไม่ work เลยครับ
อะไรนะคะพี่
ถ้าโทรไปคุยเนี่ยมันจะไม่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 ประสบความสำเร็จนะครับเขาก็ว่าตามหลักเกณฑ์ของเขาอะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
แนะนำไปติดต่อสถาบันการเงินที่มีหนี้สินอยู่ดีกว่านะคะ
ที่มีปัญหาอยู่ครับ
อืม
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแกะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเป็นเหมือนช่องทางที่อยากแนะนำเหมือนกันว่าบางทีเราคุยกันแต่ผ่านโทรศัพท์นะ แต่เราไม่ได้คุยกันต่อหน้าเนี่ย
ครับคือการคุยผ่านโทรศัพท์เนี่ยมันไม่เป็นการที่ลูกค้าที่ผิดนัดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่โทรไปคุยกับแบงก์หรือสถาบันการเงินส่วนใหญ่แบงก์เนี่ยโทรมาหาเพราะว่าโทรมาตามหนี้ติดตามว่าลูกค้าลูกหนี้ยังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วเกิดว่าลูกค้าลูกหนี้อิดเอื้อนเนี่ยไม่ยอมชำระเขาก็บอกว่าเขาดำเนินการโนติสเขาพยายามดำเนินการฟ้องคดีและทางนี้ก็พยายามจะต่อรองอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่เป็นการเรียกว่าไปประนอมหนี้แต่ว่าเป็นการอธิบายแก้ตัวชี้แจงให้กับสถาบันการเงินแต่กรณีอย่างเงี้ยควรจะไปพบกับเจ้าที่ของเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ไม่มีงานทำตกงานอยู่แต่ว่าตั้งใจจะจ่ายแต่ขอลดหนี้ขอลดดอกเบี้ยหน่อย
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็จะมีหนทางที่ไปสู่ทางแก้ไขแต่ถ้าเกิดว่าเขาโทรมาตามหนี้เราชี้แจงไปอย่างเงี้ย ไม่ได้ผลนะครับ
แนะนำว่าถ้าเรามีปัญหากับสถาบันการเงินไหนการเงินไหนก็แนะนำเดินเข้าไปคุยดีกว่า
ครับ อย่าอย่าหนีส่วนใหญ่จะหนีครับไม่อยากคุยไม่รับสาย
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายค่ะ
ตัดสายทิ้งบ้างไม่อยู่บ้างไม่อยู่บ้านบ้างนะครับไปต่างจังหวัดบ้างบางครั้งไปทั้งครอบครัวเลยนะครับหนีทั้งหมดแนะนำว่าต้องไปพบเขาครับปัญหาเนี่ยถ้าเราไม่ไปพบ เขาเนี่ยมันแก้ไม่ได้เพราะเราเป็นหนี้อยู่จริงเราไม่จ่ายเขาจริงเนี่ยเราต้องเราต้องไปคุยกับเขาเพื่อลดหย่อนเพื่อผ่อนปลนเพื่อเจรจานะครับแต่เราตั้งใจจ่ายนะแต่ว่าแต่ละเดือนเนี่ยขนาดนี้ไม่ไหวขอลดลงมาหน่อยขอยืดออกไปอีกหน่อยนะครับก็น่าจะเป็นทางแก้ปัญหาได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ส่วนใหญ่นี่คือหนี กดสายทิ้งบ้างไม่รับสายบ้างเปลี่ยนเบอร์บ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งคนตามเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเขาก็มีหน้าที่ตามก็ตามอย่างเดียวนะครับ
ก็แนะนำอย่างนี้นะคะ อีกครั้งย้ำอีกครั้งถ้ามีปัญหาลักษณะนี้นะคะ ก็แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปติดต่อโดยตรงดีกว่า หรือว่าย้อนไปก่อนหน้านี้ที่เพิ่งเกิดเหตุไปเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเรื่องของน้ำท่วมเหมือนกัน
ครับ
กับคนที่บอกว่าช่วงที่ผ่านมาน้ำท่วมตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วล่ะ
ครับ
ตั้งตัวได้แล้วล่ะ ก็ไปคุยเอาหลักฐานไปคุยกับเขาซะ
ครับว่าเออที่ผ่านมาไม่ได้จ่ายไปสองงวดสามงวดเนื่องจากว่าร้านค้าสถานประกอบการน้ำท่วมตอนนี้กลับมาฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วแต่ขออาจจะขอลดดอกเบี้ยที่ค้างเกิดบางคนไม่ได้ไปลงทะเบียนไว้ไม่ได้ไปแจ้งกับแบงก์ไว้แบงก์ก็ไม่ทราบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ว่าที่ฉะเชิงเทราแปะ
เพราะมันไม่ได้เหมือนปีห้าสี่นะ
ใช่อันนั้นมันคือวงกว้างอันนี้มันเป็นเฉพาะจุดคราวนี้แบงก์เนี่ยถ้าไม่ได้ไปสำรวจเนี่ยไม่ทราบว่าที่ไหนท่วมไม่ท่วมดังนั้นเนี่ยตัวเองต้องไปคุยกับแบงก์ว่าสองงวดที่แล้วเนี่ยไม่ได้จ่ายนะแต่ว่าจะขอลดดอกเบี้ยค้างหน่อยเพราะว่าน้ำท่วมจริงๆเนี่ยมีรูปถ่ายแล้วก็เนี่ยสภาพความเสียหายเนี่ยก็คุยกับเขา
ค่ะ
แต่แต่อย่าเฉยไปแล้วก็ไม่ไม่รู้เรื่องเนี่ยพอฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วก็ไปคุยกับแบงก์ว่าตอนนี้ผมสามารถกลับมาจ่ายได้นะแต่ว่าจ่ายแบบเดิมเนี่ยผมไม่ไหวผมขอช่วงหกเดือนแรกเนี่ยผมขอจ่ายสัก
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วหลังจากนั้นเดือนที่เจ็ดเนี่ยผมจะจ่ายได้ปกติ เพราะว่าเหล่านี้เนี่ยต้องไปคุยกับเขาเพื่อขอความเห็นใจและความเข้าใจกับเขา
อืม
แต่ถ้าไม่บอกเขาไม่เอาเอกสารไปแสดงเนี่ยเขาไม่ทราบหรอกครับว่าร้านค้าคุณน้ำท่วมจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งมีรูปถ่ายมีอะไรเนี่ยเอาไปแสดงเลย
อ่า
นะครับ
คุณจริคะกิ๊บอยากให้ย้ำอีกครั้งสำหรับคุณผู้ชมที่อยากไปตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรของตัวเองค่ะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไปตรวจสอบได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ถ้าต่างจังหวัดก็สามารถไปตรวจสอบที่ธนาคารตัวแทนนะครับทั่วประเทศก็มีธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสนะครับมีธนาคารกรุงไทยนะครับมีธนาคารธนชาติแล้วก็มีธนาคาร
อืม ค่ะ ค่ะ
Land and House นะครับสาม
อืม
สี่ ห้า สามสี่แห่งนะครับที่มีอยู่ทั่วประเทศผ่านเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ที่เราไปรับฝากเงินทำธุรกรรมเนี่ย
ค่ะ อืม
เราบอกมายื่นขอตรวจสอบข้อมูลเครดิตนะครับก็จะชำระค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยทางธนาคารตัวแทนก็จะส่งใบคำขอที่ท่านไปกรอกไว้เนี่ยมาที่เครดิตบูโรเครดิตบูโรก็จะจัดส่งรายงานกลับไปที่บ้านของท่านภายในประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ด วันนะครับท่านก็จะรับรายงานถึงบ้าน
ค่ะ อืม
นะครับท่านก็ไปตรวจสอบว่า ท่านใช้จ่ายบัญชีถูกต้องไหมเอ๊ะมันมีบัญชีแปลกปลอมหรือเปล่าหรือเอ๊ะทำไมบัญชีนี้จ่ายไปแล้วทำไมยอดยังมีเหลืออยู่
ค่ะ มันก็ตรวจสอบเช็คได้
ใช่เช็คจากนั้นได้และยิ่งคนที่จะไปยื่นขอสินเชื่อเนี่ยแนะนำก่อนเลยว่าให้ตรวจก่อนให้แน่ใจว่าบัญชีศูนย์หรือปกติหมดแล้วหรือสิบเอ็ดปิดบัญชีหมดแล้วแล้วจึงจะไปยื่นถ้ามันมียี่สิบครั้งชำระอยู่ก็ไปจัดการเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปยื่นนะครับก็จะทำให้เราสบายใจแล้วก็มั่นใจว่าที่เราไปยื่นเนี่ยเราเตรียมพร้อมแล้วในเรื่องเอกสาร
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวไปที่สายสุดท้ายก่อนนะคะ คุณจิรวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญสอบถามได้เลยค่ะ
อ่าผมเคยเป็นหนี้กับอ่าธนาคารธนาชาตินะนะฮะ
ค่ะ
เอ่อและทีนี้ผมได้ทำการประนอมเอ่อเขาเรียกอะไรนะปรับสถานะลูกหนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก่อนก่อนน้ำท่วมอะนะครับ ฮัลโหล
ค่ะ
ครับได้ยินครับ
ต่อเลยค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ผม ได้ได้จ่ายทั้งหมดแล้วกับธนาคารทั้งหมดแล้วนะฮะแล้วก็ได้ใบเอกสารยืนยันว่าผมได้ชำระหนี้แล้วปรับสถานะลูกหนี้แล้ว
ครับ
ทีนี้ไอเอกสารที่ให้มาเนี่ยผมทำหายตอนน้ำท่วมนะฮะ
ครับ
เออแล้วพอเนี่ยเนี่ยพอล่าสุดเนี่ยปีห้าหกเนี่ยนะฮะใกล้ๆปลายปีเนี่ย
ครับ
ผมได้ไปทำการเอ่อทำกับบัตรเครดิตเอ่อยี่ห้อเจ้าหนึ่ง
ครับ
แล้วก็บอกว่าผมยังติดเครดิตบูโร กับธนาคาร ตอนนี้ผมจะตรวจสอบได้ยังไงบ้างครับผม
คืออันอันนี้ก็เหมือนกับที่คุยกันเมื่อกี้ก็คือว่าก็ไปเช็คข้อมูลเครดิตก่อนว่าที่บอกว่าค้างกับธนาชาติเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีการค้างหนี้ที่ว่าเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
อืม
เช็คก่อนเพราะว่า ถ้าเกิดพูดออกมาแบบนี้เนี่ยคือมันมีหลักฐานไงคือใครก็พูดได้ว่าติดติดเนี่ยติดติดยังไง
มันไม่ได้คุยกันด้วยเอกสาร
คือไปเช็คข้อมูลก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยที่บอกค้างกับธนาชาติที่ผ่านมาเนี่ยค้างจริงหรือเปล่ายอดเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าเราชำระหมดแล้วเนี่ยปรับโครงสร้างหนี้หรือประนอมหนี้กับธนาชาติแล้วเนี่ยหลักฐานเราหายเนี่ยเราขอให้ธนาคารออกใหม่ได้นะครับแล้วไปยืนยัน
ออกได้
ครับออกใหม่ได้ครับว่าที่เรามีการประนอมหนี้เราชำระหนี้เสร็จสิ้นเนี่ยเรามีหลักฐานยืนยัน
อืม
นะครับแล้วธนาคารที่ไปยื่นขอบัตรเครดิตเนี่ยถ้าเกิดเขาปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าเนี่ยขอจดหมายปฏิเสธมาเลยครับ นะครับ
จดหมายมีครับผมก็คือเขาบอกว่ายังติดกับธนาคารทีนี้ผมไม่เข้าใจว่า
ถ้าถ้าติดธนาชาติเราจดหมายฉบับนั้นเนี่ยไปตรวจฟรีได้เลย
เออครั้งหนึ่งเคยโทรไปที่เครดิตบูโรเขาบอกว่าภายในหกเดือนและหนึ่งปีเนี่ยเขาจะปรับโดยอัตโนมัติ
คือพอรับจดหมายใช่ไหมเอาไปตรวจดูนะครับว่าปัจจุบันสถานะเราเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยที่ธนาคารที่ยื่นขอบัตรเครดิตนี้เขากล่าวถึงเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าโอเคทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปดูว่าเกณฑ์ที่เขาไม่ให้สินเชื่อเพราะอะไร นะครับให้เพราะว่าเคยค้างในรอบหกเดือนเคยค้างในรอบสามเดือนมาหรือว่ายังมีหนี้ที่ค้างอยู่รหัสมันเป็นยี่สิบเงินอันนี้คงค้างเขาไม่ให้เนี่ยก็ว่าเป็นเรื่องๆนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
คือตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเรื่องข้อเท็จจริงว่าตกลงเนี่ย
ก็ไปที่ธนาคารได้เลยนะครับ
เอาเอกสารนี้ไปได้เลย
กับธนาชาตินี่เคลียร์จบจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าทาง
ค่ะ
อ่าเขามีเอกสารยืนยันครับว่าตอนที่ผมโปะโปะหนี้ก้อนสุดท้ายคือเขามีนโยบายปรับสถานะลูกหนี้ก็คือเขาแจ้งว่าถ้าจ่ายก้อนนี้หมดเนี่ยก็คือจะจบเลย
ครับ ครับปกติถ้าเกิดจ่ายก้อนนี้จบเนี่ยเขาก็จะส่งข้อมูลในเดือนถัดไปว่าว่าปกติแล้วถ้าหลักฐานในการปลดหนี้เราหายเนี่ยเราไปขอธนาชาติใหม่ได้นะครับแล้วเราก็ไปตรวจสอบยืนยันว่าธนาชาติบอกว่าเราจ่ายงวดนี้เสร็จงวดถัดไปเนี่ยเขาจะปรับเป็นปกติแสดงว่าเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว
อืม
ครับผม
แนะนำอย่างนี้นะคะ เอาเอกสารไปคุยกันนะ
ยิ่งยิ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่ไปยื่นขอบัตรเนี่ยแล้วเขามีหนังสือปฏิเสธจดหมายฉบับนั้นไปยื่นตรวจฟรีได้เลยไม่เสียสตังค์นะครับตามศูนย์ตรวจสอบสี่แห่งที่ในกรุงเทพ
อา อ๋อ ค่ะ
ที่ศาลาแดงนวนครนะครับทสชั้นสองแล้วก็ที่กลาสเฮาส์สูงวิทยี่สิบห้า นะครับเราไปดูว่าสถานะตอนนี้เราเรียบร้อยหรือยังถ้าไม่เรียบร้อยก็ขอแก้ไขได้นะครับแล้วยิ่งมีหนังสือปลดหนี้ที่เราขอใหม่มามายืนยันเลยว่าตรงนี้เนี่ยตกลงท่านชาติไว้แล้วและจ่ายหนี้หมดเนี่ยนี่งวดถัดไปเนี่ยปรับสถานะปกติ
ค่ะ
ยิ่งชัดเจนนะครับแต่ต้องดูในรายงานก่อนนะครับ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณจิรวัฒน์ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นเวลาคุยกันต้องคุยกันด้วยเอกสารหลักฐานเหล่านี้แหละเอามาพูดกันดีกว่า
คือไม่งั้นมันก็จะเป็นเลื่อนลอยนะครับเขาว่าอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้เจ้าที่บอกอย่างนี้เนี่ยก็เป็นคำบอกคำบอกคำบอกมันเป็นความเห็นนะครับมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงต้องดูที่เอกสารเนื้อมันเลยว่า
ค่ะ ค่ะเอาว่ากันว่าอืม ค่ะ
แต่ละแต่ละบรรทัดเขาว่ายังไง
ค่ะ
นะครับ
วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วค่ะ ต้องขอบคุณคุณธริศศรีอรุโนไทยนะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับการปฏิบัติงานสมาชิกบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
เราทั้งสองคนทีมงานรายการทุกท่านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ